สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูเหรียญ babydoge นะครับ ก็มาดูราคาไทยก่อนนะครับเพื่อนๆ ระวังไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตอนเช้ายังอยู่เจ็ดตัวอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ตอนเช้าศูนย์เจ็ดตัวนะครับ ตัวเลขเปลี่ยนแล้วนะครับผม โอ้โหนะครับ ตัวเลขเปลี่ยนไปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตอนเช้าอยู่ เก้าแปดศูนย์ อยู่ เจ็ดแปดศูนย์ นะครับ โอ้โห ตัวเลขเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ คิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเงินสักเท่าไหร่ สมมติว่าเพื่อนๆมีเงินนะครับ เข้าราคาตอนนี้ที่ผมเคยสอนให้คิดนะครับผม มีเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อย บาท เพื่อนๆหารนะ เอามาหารตัวนี้ก็เท่ากับเป็นกี่ล้านหน่วยนะครับผม อนาคตถ้าเกิดขึ้นไปตัวบาทก็กี่ล้านบาทก็ประมาณนั้นนะครับ โอ้โหนะครับ เพื่อนๆระวังไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมเพื่อนๆ จริงครับ ตลาดปั่นป่วนมากเลยครับ ไม่ใช่ปั่นป่วนเพื่อนๆนะ ตอนนี้นะศูนย์เริ่มหายหนึ่งตัวเลยนะครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ศูนย์เจ็ดตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ศูนย์หกตัวใช่ไหม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ นี่เก้าเก้าสองสามนะ แสดงว่า อ่า แสดงว่าตรงนี้มันต้องเพิ่มขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันขึ้นไปโซนนี้ศูนย์จะหายไปเลยนะครับเพื่อนๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของกระดานไทยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เก้าเก้าสองสาม นะครับ มีอีกประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าเซนนะครับ แปดสิบ เซนนะครับ ก็จะเป็น เก้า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  แล้วก็หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น เก้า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  เมื่อกี้เป็นหนึ่งใช่ไหมเพื่อน เก้าเก้าเก้า แบบนี้ อ่า แล้วตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็เหลือศูนย์หกตัวนะครับ ศูนย์หกตัวนะครับ เป็นเงินไทยนะครับผม ลุ้นกันต่อไปนะครับ ขึ้นอีกนะครับเพื่อนๆ มันไม่ลงนะครับ เมื่อกี้พุ่งเลยนะครับเพื่อนๆ ผมโพสต์ไม่ทันขาดคำเลยนะครับ มันขึ้นไปนะครับ อืม ว่าจะไล่ตอบในไลน์ของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมจะตอบทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบก่อนนะ มีอยู่ประมาณสัก อ่า หลายข้อความนะครับผม หลายข้อความเดี๋ยวต้องตอบนะครับ ไม่ตอบไม่ได้เดี๋ยวน้อยใจอีกนะครับผม โอเคนะครับ สามสามสี่ บวกห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ผมเห็นภาพนิมิตหมายไว้นะครับ ก็ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงเพื่อนๆในศูนย์หายแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะครับ โอเค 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 TradingView ดีกว่า โอเคนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆ สั้นๆ เอ้นี่ไอทาเคชิ สวยฮะไหม เออ แต้งนี้แหละ นู่น แปดพันหนึ่งหมื่น เจอกันแน่นอน นะครับผม อืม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  babydoge babydoge โดสกอยแผนภูมิ Market Cap ยังไม่โชว์นะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ราคาขยับกี่ครั้งอะเนี่ย อ่า เพื่อนๆดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ศูนย์เหลือกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์เหลือหกตัวเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้เจ็ดนะครับ นั่นหมายความว่าเทียบกับเงินบาท เงินนี้ก็ประมาณสักสี่สิบสองนะครับ ประมาณสี่สิบสองนะครับผม โอเคนะ สาม สาม สี่ ห้า ประมาณตัวนี้ ศูนย์จะหายไปเหลือหกตัวนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็หลับฝันดีนะ ผมก็ไล่ตอบไลน์ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ